คือให้ปุ๋ยทางดินไปแล้วหนึ่งรอบนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบเป็นระยะนะคะ ทุกๆสิบห้าวันเราก็จะเข้ามาฉีดพ่นทางใบ เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวอีฟจะแปะให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าตอนแรกที่เรามาให้ปุ๋ยทางดินเนี่ย เราฉีดพ่นแล้วเราผสมสารอะไรลงไปบ้างนะคะ ที่จะเป็นการเพิ่มฮอร์โมนให้กับต้นมันสำปะหลังนะคะ และตอนนี้มันสำปะหลังของเราอายุครบสามเดือน ผลผลิตก็เป็นที่น่าพอใจนะคะทุกคน มันสำปะหลังอายุสามเดือน วันนี้จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะคะว่ามันสำปะหลังที่เป็นมันนาที่ผ่านการให้ปุ๋ยทางดินหนึ่งรอบ แล้วก็ฉีดฮอร์โมนทั้งหมด เอ่อ กี่รอบวะ ทุกสิบห้าวันนะตัวเองสามเดือนมันเท่าไหร่
สามรอบ
สามรอบด้วยกันนะคะทุกคน
เว้นเว้นช่วงฝนตกอ่ะบอกเขาด้วย
อืม สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็มาพบกับอีทและก็ลูกอีสาน Channel นะคะ คลิปนี้จะพาทุกคนมาอัปเดตนะคะ ผลผลิตมันสำปะหลังที่เป็นมันนา จากการที่เราได้ใส่ปุ๋ยบำรุงทางดินหนึ่งครั้งนะคะ โดยบางๆแค่นั้นนะคะ ทุกคนขี้ไก่แกลบไม่ได้ใส่ และก็มีการให้ฮอร์โมนทางใบทั้งหมดสามรอบด้วยกันนะคะ แล้วก็จะไปเว้นตอนช่วงที่ฝนตกเมื่อเมื่อตอนสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็ไม่ได้ฉีดพ่นทางใบนะคะ ทุกคน ก็มันก็ทำให้ต้นทุนของเราลดลงเยอะเลยนะคะ จากที่แต่ก่อนเนี่ยการใส่ปุ๋ยทางดินนี่ก็จะมีปริมาณที่มากขึ้นนะคะ แต่ว่าในปีนี้เราก็จะลดปริมาณปุ๋ยทางดินลง เพราะว่าด้วยราคาปุ๋ยที่แพงใช่ไหมคะ เราก็จะเน้นให้ฮอร์โมนทางใบ ฮอร์โมนทางใบมันดียังไงนะคะ ทุกคนมันดีตรงที่ว่ามันช่วยกระตุ้นให้ต้นมันสำปะหลังนี่สร้างพุ่มใบเร็วนะคะ คลุมวัชพืชได้เร็ว และโดยเฉพาะเราปลูกมันสำปะหลังที่เป็นมันนาเนาะ ซึ่งมันนาเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงที่แบบแล้งต่อเนื่องอย่างยาวนานนะคะ ทุกคนไม่มีปริมาณน้ำฝนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีตัวช่วยนะคะ ก็คือการพ่นฮอร์โมนปุ๋ยทางใบนั่นเองนะคะ ถ้าทุกคนสังเกตดูดีๆนะคะ อันนี้จะเป็นร่องมันสำปะหลังที่อีกกำลังนั่งอยู่เนาะ แล้วก็ต้นมันสำปะหลังนี่จะแบบแตกพุ่มใบแบบ คลุมร่องได้ดีมากๆนะคะ ทุกคนเอาละค่ะ เดี๋ยวอีทจะพาทุกคนมาดูผลผลิตนะคะ ในแปลงนี้นะคะมันนาเราก็ได้ลงสายพันธุ์อีเหลืองน้อยนะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะ ก็จะเป็นสายพันธุ์อีเหลืองน้อยนะคะ ลักษณะใบของเขาจะเรียวๆแหลมๆแบบนี้นะคะ ทุกคนลำต้นและก้านใบของเขาจะสีชมพูนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้ยังไม่แก่นะคะ ทุกคนอันนี้เขาเพิ่งอายุได้สามเดือนเอง แต่ว่าลำต้นของเขาเนี่ยยังจะต่อยอดไปได้อีกเยอะๆเลย เดี๋ยวทีนี้เรามาดูจุดไคลแม็กซ์กันนะคะ และนี่ก็คือผลผลิตของเขาค่ะทุกคนนี่ อันนี้คือมันสำปะหลังครบสามเดือนเต็มนะคะ ทุกคนมาดูหัวเขาก่อนนะคะ อันนี้อิฟจะขุดแค่ฝั่งเดียวเนาะ อันนี้ขุดแค่ฝั่งเดียวนะคะ หัวเขาค่อนข้างที่จะยาวเลยแหละค่ะ แปลงนี้นะคะ ปลูกในดินทราย ลักษณะดินจะเป็นดินทรายนะคะ ทุกคน เนี่ย อันนี้ตอฟางยังมีรากของตอฟางข้าวอยู่นะคะ เราก็จะปั่นแล้วก็ยกร่องปลูกนะคะ แล้วก็อันนี้คือมันสำปะหลังอายุสามเดือนนะคะ ดูลักษณะหัวเขานะคะ ทุกคน อันนี้คือหัวเขากำลังโตนะคะ อันนี้คือให้ปุ๋ยทางดินไปแล้วหนึ่งรอบนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบเป็นระยะนะคะ ทุกๆสิบห้าวันเราก็จะเข้ามาฉีดพ่นทางใบ เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวอีฟจะแปะให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าตอนแรกที่เรามาให้ปุ๋ยทางดินเนี่ย เราฉีดพ่นแล้วเราผสมสารอะไรลงไปบ้างนะคะ ที่จะเป็นการเพิ่มฮอร์โมนให้กับต้นมันสำปะหลังนะคะ และตอนนี้มันสำปะหลังของเราอายุครบสามเดือนผลผลิตก็เป็นที่น่าพอใจนะคะ ทุกคนใบของเขาไม่หยิกไม่งอถึงเขาจะเจอสภาพอากาศที่แห้งแล้งจัดขนาดไหนนะคะ เพลี้ยไม่ลงใบยังคงมันสวยนะคะ และที่สำคัญเลยก็คือหัวเขานะคะ เอ่อ ณ <coughs> ตอนนี้ที่อีทลองขุดดูฝั่งเดียวนะคะ หัวตอนนี้ก็จะมีทั้งหมดห้าหัวด้วยกันนะคะ จะมีหัวหลักๆที่เป็นหัวยาวแล้วก็หัวใหญ่ประมาณสามหัว แล้วก็จะมีหัวที่เล็กอยู่อีกสองหัวนะคะ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งฝั่งทางโน้นก็คือยังไม่ได้ขุดนะคะ ทุกคนเขาก็มีหัวเหมือนกัน สรุปแล้วก็คือต้นนี้หัวของเขาจะออกรอบต้นนะคะ เดี๋ยวอีทก็จะพาทุกคนมาดูอีก ซึ่งหลังจากนี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะไม่ได้ฉีดฮอร์โมนแล้วนะคะ ทุกคน คือฮอร์โมนที่ฉีดเนี่ยมันจะเป็นตัวสูตรเร่งหยุดต้นลงหัวนะคะ ถามว่าหยุดต้นในที่นี้หมายถึงก็คือเราจะไม่ให้ต้นของเขาเนี่ยสูงจนเกินไปเนาะ เพราะว่าเราปลูกเป็นมันนานะคะ มันนายังไงเราก็ไม่สามารถที่จะนำต้นของมันสำปะหลังไปใช้ในการทำพันธุ์ต่อได้นะคะ ทุกคน เพราะมันจะมีอายุเพียงแค่หกเดือนนะคะ ท่อนพันธุ์ก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์ เวลาที่เรานำเอาไปปลูกเนี่ย ถ้าท่อนไม่สมบูรณ์เนาะ มันก็จะมีศัตรูพืชมารบกวน หรือไม่ก็ถ้าเจอสภาพอากาศที่หนักๆนะคะ ท่อนพันธุ์ก็ไม่สามารถที่จะแตกตาใบได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะมีพี่ๆหลายๆท่านเหมือนกันว่า ถ้าเอาท่อนพันธุ์มันสำปะหลังอีเหลืองน้อยไปปลูกในแปลงนาเนี่ย ถ้าเราจะเก็บเกี่ยวตอน ห้าถึงหก เดือนนะคะ แล้วก็ ท่อนพันธุ์สามารถที่จะนำไปปลูกต่อได้ไหมนะคะ คือหกเดือนนี้มันมันไม่เหมาะนะคะ ทุกคน ถ้าเราจะเอาไปขยายพันธุ์เนาะ เพราะฉะนั้นจะต้องให้มีอายุประมาณ แปดถึงสิบสอง เดือน นี้จะโอเคมากๆนะคะ เอาละค่ะ สำหรับเคล็ดลับนะคะ มันก็ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรมากมายนะคะ ทุกคนขอแค่ว่าถ้าเราได้ ตัดสินใจที่เราจะปลูกมันสำปะหลังแล้วเราก็ต้องใส่ใจเนาะ เข้ามาดูนะคะว่าในแต่ละช่วงของเวลาเนี่ย มันสำปะหลังที่เขาเกิดเนี่ยเขามีปัญหาหรือสภาพปัญหายังไงบ้างนะคะ แล้วก็เขาเจริญเติบโตดีไหม ระบบหัวเขาเป็นยังไง ระบบรากเขาเป็นยังไงนะคะ เราก็ต้องเข้ามาดูแล แล้วก็ในปีนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่โชคดีสำหรับลูกอีสาน Channel เหมือนกัน ก็ตรงที่ว่าปลูกมันสำปะหลังได้เหมาะกับช่วงเวลานะคะ ทุกคนสภาพอากาศเอื้ออำนวยและที่สำคัญก็คือ ปีนี้เราได้ฮอร์โมนซึ่งเป็นตัวช่วยดีๆนะคะ มาบำรุงในไร่มันสำปะหลังของเรา ก็เลยทำให้ผลผลิตออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจมากๆนะคะ เอาละค่ะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะคะ ใครสนใจหรือเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะแนวทางการทำมันสำปะหลังนะคะ ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปของลูกอีสาน Channel ได้นะคะ เข้ามาแบ่งปันข้อมูลดีๆร่วมกันนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้ติดตาม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ลูกอีสาน Channel ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ